เรื่องจริงไปเถียงเขาอีกทำไม เออใช่แล้วก็ด่าหัวลุงไม่ใช่หรอก หมายเขาทำไมเรารู้อยู่ว่าไอ้คนที่พูดอ่ะมันพูดไม่ใช่เรื่องจริงเรารู้อยู่แค่เนี้ย เรารู้แล้วเราไม่ต้องไปพูดถึงเขาหรอกเราฟังเมื่อเช้าเราก็พอรู้แล้วโอ้อันนี้มันมั่ว แค่นี้แหละทุกคนรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเราจะพูดทางคิดเป็ดอะไร อืม จะไปพูดทำไม เป็นใครก็ไม่รู้อยู่บ้านกกอกหรือเปล่าก็ไม่รู้เกิดทันเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้จะพูด ลุงอยากมีแสงมาสั่นวะเอาไฟมาจุดก้นเนี่ยปักลี่ เอาไฟมาจุดก้นลุงหน่อย คุณจรูนปอนบินสวัสดีค่ะ อ่าซูดแต่เนี่ยนี่เมื่อกี้บอกว่าป้าจะไลฟ์ลุงบอกเออ ป้าแป้แล้วขึ้นไลฟ์พร้อมป้าเลย นี่โดน ให้เขาด่าใช่แล้วสมแล้วให้เขาด่า คนอะไร ไม่ใช่เรื่องของเรา อีกอย่างหนึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า คือเราฟังแล้วว่ามันมั่วแล้วไปตามเรื่องตามเราที่เป็ดอะไร เราอยู่ในพื้นที่เราอยู่กับเรื่อง เกิดอยู่กับตรงนี้อะไรผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่ามาอยู่แต่ลุงคงไม่รู้แต่ลุงไม่รู้ก็ไม่ต้องไป ต่อไปพูดกับเขาเพราะตัวเองพูดเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เอาไปพูด เออ บอกแล้วขึ้นอะไรทำอะไรหรือถ้าเรื่องระฆังทงระฆังทองอะไร ป้าน่ะก็พอรู้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วพ่อเคยเล่าอยู่ป้าก็เลยไม่ได้สนใจอะไรไงคือฟังเขาวิ่งแรกก็ โกหกแล้วป้าก็เลยไม่ได้สนใจอะไรเพราะคนพวกนี้ก็มีแบบนี้แหละ อืมไม่จำเป็นต้องไปพูด เหนื่อยไหมป้าเหนื่อยค่ะทุกคนไปตีลุงให้หน่อยค่ะ เออ <laughs> แม่คุณสุวรรณาไม่ต้องเข้าไปดูลุงหรอกค่ะมาดูป้านี่แหละ เออมันเรื่องของเขามันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา คนพวกเนี้ยคนพวกเนี้ยคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วอ้างว่าเอ่อคนใกล้ชิดอ้างว่ามือสายลับอ้างว่า ไม่ได้เรื่องสักอันเลยปากต่อปากมาไอเราอยู่ตรงนี้แท้ๆนี่ เออป้าก็บอกกับลุงแล้วฟังแล้วมันคิดตัวตั้งแต่แรกแล้วก็ยินแล้วไปสนใจเลยลุง เออไม่คิดว่ากลับข้ามมาจะมาไล่กระดิ่งทองอะไรทองอยู่โอ้ย ใครก็ไม่รู้ตัวเองรู้อยู่แล้วมันไม่ใช่ยังไปพูดอีก <laughs> เออเดี๋ยวเขาก็ไปห้อยไปแขวนไม่เป็นไรลุงลุงชอบเป็นลุงชอบโดนเข้าไปแขวนอืม <laughs> น้ำนิ่งสวัสดีจ้าทักทายทุกคนนะคะ แม่นแล้วมีสุขทุกวัน ชอบเป็นเหยื่อให้คนอื่นคนนี้จบไปก็มีคนนี้คนนี้จบไปก็มีคนนี้ทุกคน อืมลุงอธิบายก็ถามว่าลุงก็ไม่รู้เรื่องหรอก นะลุงก็แค่รู้เรื่องอื่นนะเรื่องนี้ไม่มี <coughs> ขี้เกียจพูดกับลุง แม่น เดี๋ยวพอบ่นเรื่องลุงเดี๋ยวแม่แม่ก็มาดูอีก เออ ก็ปล่อยให้ลุงพูดไปเถอะทุกคน นึกว่านึกว่านึกว่าจะไลฟ์เรื่องอะไร อะไร ไม่ใช่แล้ว คือเราฟังก็รู้แล้วว่า คือฟังเมื่อเช้านี่ลุงเปิดไลฟ์ขึ้นมาอะไรไม่รู้นี่แหละ กระดิ่งทองกระดิ่งทองแล้วก็ เอ่อ นิดหน่อย แล้วก็เมื่อกี้จะขึ้นไลฟ์ จะขึ้นไลฟ์ไอเห็นหัวข้อของ อ่า Mai Chalawan ป้า Mai Chalawan นะ ขึ้นหัวข้ออะไรตาชาญกับลูกขี้ขโมยอะไรเงี้ย ป้าก็อ๋อ ก็ฟังปฏิปต่อกับเมื่อเช้านี้ ก็เลยบอกตรงๆเลยว่าไอ้เราน่ะผู้เฒ่าผู้แก่เขาฟังมาจนเหนื่อยแล้ว นะเขารู้กัน เยอะแยะมากมายแล้วไอ้คนที่พูด มันไม่จริงเราก็รู้แค่นั้นแหละแล้วก็ ปัดปัดมันไปซะไม่มีประโยชน์ไม่ได้ให้ค่าอะไรมากมายแต่ลุงชอบไปให้ค่าเป็นเดงดามงดราม่าอยากมีแสงเอาไฟจุดตูดเลย คุณอภัยวันกับคุณสุวรรณาเดี๋ยวจะบ่ต้องไปฟังดอกเขาจะบอกให้ผู้ใดฟังผู้ใดฟังไอ้ ยังก็เขาเรียกว่า ใครไปเชื่อยิ่งโดยเฉพาะเอาง่ายๆเลยนะคนในพื้นที่คนที่เป็นลูกเป็นหลานเนี่ย นะถ้าใครไปฟังไอ้เรื่องระฆังทองนี่นะจากคนที่เขาต้นเรื่องเอามานะถ้าคนที่แบบเป็นลูกหลานบ้านกกอกจริงๆอะนะ แล้วไปฟังแล้วไปเชื่อเนี่ยพอกับเบิร์ดคำสิเบา อืม <laughs> อืม นั่นแหละไม่มีอะไรมากทุกคนระฆังทองก็คือระฆังทองแหละเคาะก็ดัง สงสัยใครไปเคาะระฆังมีคนเคาะระฆังนะ มันก็เลยดังไม่เป็นไรระฆังระฆังทองก็ดังเป็นธรรมดาแหละ ว่ากันไปว่ากันไป อืม ไม่แต่ป้าเนี่ยมี เขาเรียกว่าตั้งเกราะป้องกันเอาไว้อยู่ วันนี้วันนี้ที่ที่ไปไปศาลวันนี้ไม่พูดอะไรมากทุกคนไม่พูดอะไรมากก็เอ่อที่ไปรับแอนมาแล้วก็ฟังทนายมานะฟังทนายมาก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรมากก็รอฟัง ไอ้ <coughs> นี่แม่แม่แม่เห็นป้าทำคลิปป้าทำคลิปก็บอกว่าเออป้ายังพูดไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนในคลิปจริงๆป้าไม่ อ่าไม่ได้พูดอะไรชัดเจนหรอกป้าแค่บอกว่ารอฟังผล <laughs> รอฟังผลก็พออ่ะว่าไม่อยากจะพูดอะไรมากมันเป็นเรื่องของลุงไม่ใช่เรื่องของป้าทุกคนเรื่องของลุงวันนี้นะวันนี้แล้วป้าก็ ก็คือเตรียมทุกอย่างไว้เต็มที่แล้วแหละเตรียมทุกอย่างไว้เต็มที่เออเต็มที่แล้ว ก็ไหนที่ เอ่อเราเก็บไม่ทันแล้วก็เก็บทันนะ จริงๆทุกอย่างเราก็ปรารถนาดีกันหมดแหละทุกคน